สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ เมื่อนี้นายกิติชัยบาลีพาพี่พาน้อง ที่เพิ่นเลี้ยงควายเลี้ยงควาย <laughs> มาขึ้นทะเบียนกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์พันธุ์ควายไทยนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ในอดีตที่ผ่านมาก็เคย ถือคนมาอ้างอิงว่า เป็นเจ้าหน้าที่กองทุนฟื้นฟู มาหลอกให้เขากลุ่มเพื่อสิได้ยืมเงินฟื้นฟูสุดท้าย ก็บ่เห็นผู้ใดได้จะค้นเฒ่ากิติชัยก็เลยพาพี่พาน้องมาเพื่อที่สอนต่อตรงนั้น เอาความจริงมาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วก็มื้อนี้พาเพิ่นมา จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เดี๋ยวจะขออนุนำ ขอขอแนะนำ พี่น้องที่มามื้อนี้สำนีก่อนนะครับเริ่มแรกจากทางใดดีเอาจากประธานก่อนเอาเอาทายใกล้ๆประธาน
สวัสดีค่ะ
บอกแห้งๆใกล้ๆชื่อนามสกุลว่าจังได
เอาซื้อน้ำตี สวัสดีค่ะนางบุญเลิศสายมนตรี อยู่บ้านโพชัยบ้านเลขที่สองหนึ่งศูนย์หมู่ที่สามตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ประธานนี่ขออนุญาตถามนิดนึงเคยมีคนอ้างอิงว่ากองทุนฟื้นฟูสิให้เงินกู้ มีบ่
มีอยู่ค่ะ เคยไปอยู่
เคยไปอยู่แต่แต่แต่บ่ต้องบอกซื้อเพิ่นดอกว่าไผ
มีอยู่ค่ะ
<laughs> ว่ามีเคยถึงมาแล้ว
มีอยู่ค่ะแต่แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าจ้าเคยเคยไปอยู่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อ่ามาถึงคนที่สอง
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันกากาญจนาดาสมกุล อยู่หมู่สามตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เคยถือหลอกไป
บ่ค่ะบ่ได้ไปน้ำประท่านเพิ่น
อ่าเรื่องอันกองทุนฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ ยังยังบ่ทันถูกหลอก
เออใครอยู่นี่ใครอยู่ใครอยู่คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ฉันนางสมหมายแข็งขัน บ้านเด็กที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดบ้านโพชัยตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อันนี้ถือหลอกน้ำเพิ่นไป
บ่ค่ะ ยังบ่ทันได้ได้ไปใส่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะจ้ะนี่ละเขาก็เข้ามานำหัวหน้านี่แหละค่ะ
อืมเอามาถึงวันนี้
สวัสดีค่ะฉันสกุลแก้วสายทองจ้าอยู่บ้านโพชัยตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อันนี้ถือหลอกน้ำมูบ่เนี่ย
บัวค่ะบ่เคยถือหลอกงดที่เขามาหาหัวหน้านี่แหละค่ะ
เดี๋ยวโอเคเอาทั้งพี่
ค่ะฉันก็ชื่อว่าวารุณีชลเทพ บ้านโพชัยตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เคยถือหลอกน้ำมูบ่
ค่ะ เคยอยู่ค่ะ
เคยมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองทุนฟื้นฟูมาหลอกเก็บเงิน
อันกาอันมาอันเอาบัตรไปอันเขาอันกุ้มอันฟื้นฟูน้ำเพิ่นล่ะค่ะ
เออเออเอาแปลว่าเคยผ่านอันนี้มาอยู่
จ้ะ
เอาทั้งพี่บ้านเนี่ย
จ้าสิริประภาศรีละวันค่ะ อยู่บ้านเลขที่หกเก้าค่ะ
บ้าน
บ้านโพชัยค่ะ
ตำบลอีหยัง
ตำบลโพสีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
เอออันนี้เคยถือหลอกน้ำเพิ่นบ่
เหยียบเหยียบถือหลอกค่ะ
เหยียบถือหลอกหัวหัวตีไว้ก่อน
จ้ะบ่บ่แมน
ที่ ไผตีฉันก็จะไม่ได้ถือหลอกเลย
เหยียบถือหลอก
เหยียบถือเลยคันคันบ่เชียผัวมันเช็ดหมาน้ำเขาบ่เนี่ย เออเอาอันนี้โชคดีผัวอืมเอามาถึงทั้งพี่บาทเนี่ย
สวัสดีจ้าดิฉันนางมณีรัตน์ผู้พันหน้าจ้าบ้านโพชัยตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรจ้า
ถือหลอกน้ำหมูบ่
ยังบ่เคยจ้า
เออเนี่ยใครนี่แสดงว่าผัวเก่งอยู่นี่ เอาโอเคทั้งพี่
สวัสดีครับผมนายวราโพสีอยู่ บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่ บ้านโพไซตำบลนน ตำบลโพธิสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ
อันนี้ถือหลอกน้ำหมูบ่
บ่ครับ
ถือ
บ่ท่านถือ
บ่ท่านถือตี เอาว่าท่านถือก็โชคดีเมียเก่งนี่เมียเก่ง
ชื่อนางทองคูณสินสงครามค่ะอยู่บ้านโพชัยค่ะตำบลโพธิสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรค่ะ
อันนี้
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ด หกค่ะ
อันนี้บ่ถือหลอก
จ้าบ้าน
อันนี้โชคดี เอาทั้งพี่
สัญญาเรียงเพราะว่าครับหนึ่งสองเจ็ดหมู่สามบ้านโพชัยตำบลโพศรีสำราญอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ
เรื่องหลอกเด้
ยังเลยครับ
ยัง
ยังไม่ไปไหนครับ
เรื่องยาวิเศษเด้ลองเว่าสู้พี่สู้น้องฟังดู ยาวิเศษ
เห็นผลดีครับยาวิเศษครับยาสีฟันดอกบัวคู่ครับ
โฆษณา คือคือว่าให้พี่น้องฟังนี่ คือคือยาวิเศษนี่ผู้ขาเท่ากิติชัยไปบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องไผที่มีกินโตรุ่นแรงนี่ให้ใส่อันนี้ถ้า ภายในสามมือสิหายขาดทันทีเล่านำไปใส่ก็รู้สึกว่าผ่านเอามาถึงทั้งพี่วันนี้
ครับนายมนุษย์สุธีศักดิ์ครับอยู่บ้านโพชัย ตำบลศรีสำราญนะครับเนาะราคา บ้านเลขที่สองหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ
อ่า
ครับผมเคยถือหลอกกับมีแต่จะ
อ่า
ตะเกียดอกครับ
เมียหลอก
มีแต่เมียหลอก
เมียแต่เมียหลอก
กับมีแต่เมียหลอก
เดี๋ยวที่นี่คนที่เขียนหนังสือเนี่ยมามาอธิบายนี่คือฟังในเชิง
มาบ้านเนี่ยมาบ้าน
มายืนว่ามายืนว่าตรงนี้ให้พี่น้องเห็นนะพี่มามามายืนตรงนี้อ๋อสวย ท้ายพุ่นท้ายตรงนั้นให้ ให้เห็นนี่เออไปต้องพุ่นของโอยหนาเป็นพี่ถามกัน
สวัสดีค่ะ
คือเดี๋ยวนี้พ่อกิติชัยบาลีมาเว้าเรื่องของทุนฟื้นฟูสู่ฟังว่า เดี๋ยวนี้ ที่พ่อกิติชัยมาอธิบายท่านเชื่อพ่อกิติชัยเราไปณเวลานี้ ว่าพ่อกิติชัยเป็นอนุกรรมการตัวจริง
อ๋อเชื่อค่ะ
ภาพขอใกล้ๆดู ให้ได้ยินเสียง
เชื่ออยู่จ้า
อ่า คิดว่าพ่อกิติชัยเนี่ยคงบ่ตัว
คิดว่าพ่อกิติชัยคงไม่โกหกนะคะ
อ่า ที่นี่พ่อกิติชัยกะ ให้ไปบอกพี่บอกน้องตำบลโพธิ์ศรีสำราญซึ่งเดี๋ยวนี้ถือตัวเกี่ยวกับเรื่องกองทุนฟื้นฟูบักหลายนะครับ บ่ว่าที่เป็นบ้านโพธิ์ชัยบ้านอ่าบ้านม่วงบ้านตำบลโพธิ์ศรีสำราญน่ะ บ้านห้วยแสงมันเนี่ยถือหลอกไปบักหลายแล้วก็เสียเงินคนละหลายพันนะครับพ่อกิติชัยมาส่วนไทยเฮานี่ มาจะตั้งกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์ควายไทย อีกพร้อมนะครับ แล้วก็มือนี้ผ้ามาขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เพราะนั่นต่อจากนี้ไปถ้าหากว่าได้ยินคนเว้านี่ พ่อสิมอบหมายให้เป็นตัวแทนพ่อ
ค่ะ
อธิบายให้เขาฟังในว่ากองทุนฟื้นฟูเดี๋ยวนี้มีอยู่จุดเดียว
ค่ะ
คือสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่หมองหัน ตั้งอยู่หนาสหกรณ์แล้วก็ ใกล้ๆกับโรงแรมนภาไล อันนี้สามารถเป็นตัวแทนพ่อได้บ่
ได้ค่ะ
อ่าเอาถ้าเป็นตัวแทนได้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ส่วนพี่น้องทั้งหลายทั้งปวงมานี้ ทั้งหลายทั้งปวงมานี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสวยๆพร้อมกันนะครับอ่า สำหรับคลิปนี้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เห็นคลิปคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อสำหรับผู้ขาเฒ่ากิติชัยพร้อมทีมงานทั้งเบิด ก็ถือโอกาสอำลาพี่อำลาน้องไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนกราบสวัสดีครับ
จ้า